สวัสดีครับนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่channel ของลับตาครับผมแล้ววันนี้ครับเข้ามาเลยครับเป็นคิวของราศีเมถุนครับ คนที่เกิดระหว่างวันที่15มิถุนายนครับถึง15กรกฎาคมนะครับเรามาดูว่าจะเจออิทธิพลอย่างกับเดือน มีนาคมครับ2562เอาละเฮ้ย2562นะครับผม นี่ฮะ ลั่นมาเลยความฮักครับบ่ป้นบ่ป้น ความฮักครับตามมาด้วยการงาน การเงินครับแล้วก็โชคลาภ มุมนี้เลยโชคลาภนะครับ เรามาดูกัน ว่าเรื่องราวจะเป็นจะไดนะครับ เรื่องแรกครับผมความฮักว่ายนะครับ โอ้พระเจ้าคนโสด อู้ก่อนว่าคนโสดเนี่ยฮะ ตอนเนี้ยคนโสดกำลังย่ำแย่เกี่ยวกับเรื่อง ชีวิตของตัวเองอยู่นะครับยังบ่พร้อมที่จะยังเปิดใจให้ใครเตื้อ ยังบ่อยากที่จะไปดิ้นรนอะไรอย่างเพราะว่าตอนเนี้ยกำลังรักษาตัวเองอยู่ กำลังรักษาอะไรอย่างกำมะโหอยู่กับตัวเองไปเรื่อยๆยังบ่เหมาะกับที่จะมีไข่ครับ จริงๆยังบ่เหมาะที่จะมีไข่ตัวนี้ยังจมจำกับตัวเองอยู่นะสำหรับคนโสดเนาะ ส่วน คนที่กำลังอกหักมาใหม่ๆนะครับหรือว่าคนที่กำลังเพิ่งโสดนะครับ คนที่กำลังเพิ่งโสดค่อนข้างที่จะได้เปรียบนิดนึงก็คือช่วงเนี้ยคุณกำลังเจ็บปวดกับอันเก่าอยู่ใช่ก็จริงแต่คุณได้กลับมา คือคุณได้รอใครสักคนหนึ่งพิพากษารออย่างที่มันเปลี่ยนแปลงใหม่อยู่คุณกำลังรอคนที่เข้ามาหาอยู่ถามว่ามีไหม ตอนนี้ยังครับแต่ตอนเนี้ยคุณใช้คำว่ารอ แปลกว่ายังไม่มีวี่แววเลยแต่คุณยังหวังว่ารออยู่ รอสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงตัวเองตอนนี้ถ้าอู้ตรงๆก็คือตัวกำลังเจ็บปวดกับความรักอยู่ คุณกำลังเจ็บปวดกับความรักอยู่ซึ่งความรักทำร้ายคุณจนคุณบาดเจ็บสาหัส ช่วงนี้คุณกำลังรักษาตัว รอใครสักคนที่จะเข้ามาช่วงนี้อดทนนิดนึงครับรอไปก่อนนะครับรอการอดทนเนี่ย รอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่รอการเปลี่ยนแปลงรอใครสักคนที่จะเข้ามานะ ถ้าใครเกิดราศีนี้แชร์คลิปนี้ให้คนอื่นฮู้เลยว่าเนี่ยฉันกำลังรออยู่เอ้ย <laughs> ประมาณนี้นะครับนี่คือคุณกำลังรออยู่นะ กำลังรออยู่รอใครสักคนมาเปลี่ยนแปลงชีวิตโดยที่จะดึงคุณจาก การไม่สบายการป่วยจากทางใจนะดึงขึ้นมาได้นี่คือการรอครับรอใครสักคนที่เข้ามาเปลี่ยนแปลง ส่วนเรื่องชีวิตคู่ครับชีวิตคู่กำลังจีบกันใหม่ๆช่วงนี้ เอากันตรงๆนะฮะค่อนข้างจะงอแงใส่กันนิดนึง ช้ำอาจจะจับผิดความฮักมาอาจจะยับบอกได้นะฮะจับโกหกพิรุธหรือว่าจับ โกหกของเขาอะไอ้เนาะประมาณนั้นเนาะถ้ากำไทยเนาะจับพิรุธของเขาได้ว่าเอ้ยไปไหนมานะ นอกใจเขาหรือเปล่าช่วงนี้คุณกำลังเจ็บช้ำกับ เรื่องเดิมๆเรื่องซ้ำๆมีโอกาส มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแฟนใหม่ถ้าใครกำลังคบกันอยู่ครับกำลังคบเนาะพึ่งกำลังคบเนี่ยมีโอกาสเปลี่ยนแฟนใหม่มีโอกาสที่จะได้ ไปเจอ เพราะอย่างเปลี่ยนโลกใหม่กำลัง รอคอยสักอย่างหนึ่งช่วงนี้คุณกำลังเบื่อหน่ายและคุณกำลังเจ็บปวดช้ำกับความฮัก ช้ำกับสิ่งเก่าๆจำซ้ำซากจำเจที่ทำให้คุณได้เสียใจ ซึ่งแบบแปลกเลยที่คุณจะต้องหาสิ่งใหม่นะครับอันนี้คือผมแนะนำไม่ใช่ว่า ยุหรือว่าให้เลิกกันนะแต่ช่วงเนี้ยคุณจะเกิดวิกฤตนี้ วิธีแก้ครับวิธีแก้ก็คือเอาใจใส่กันน้อยๆนะครับ ให้โอกาสเขาบ้างปรับปรุงอีกฝ่ายหนึ่งของคนที่จะปรับปรุงด้านที่ข้อเสียของตัวเองไป ก็เป็นธรรมดาถ้าปรับปรุงได้ก็เราก็จะเห็นข้อดี อาจจะเรื่องนี้อาจจะ หายกันไปนะครับอันนี้ก็คือการเพราะอย่างแนะนำเนาะแนะนำวิธีการที่จะได้คบกันได้ยาวๆขึ้น นะครับระวังตัวช่วงนี้ก็ นายๆเบื่อนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับใครกำลังคบอยู่เนาะแล้วส่วนครับชีวิตครอบครัวครับช่วงนี้ชีวิตครอบครัวคุณค่อนข้างที่จะเบื่อและเซ็งกับชีวิตคู่มากในตอนนี้อยู่เหมือนเดิมซ้ำๆซากๆจำเจครับ มีโอกาสป่วยทางใจครับหมายความว่าเอ้ยอย่างถูก เพราะว่าอย่างถูกซ้ำอยู่ฮั่นน่ะ นะปัญหาเดิมๆซ้ำๆอยู่ครับคุณทำซ้ำเกิน2 อาทิตย์3 อาทิตย์คุณก็รู้สึกเบื่อแล้วแหละครับตอนนี้ผมใช้คำว่ารู้สึกเบื่อแบบเดิมๆคุณกำลังรอการเปลี่ยนแปลงจากอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเปลี่ยนแปลงไปปั๊บคุณอาจจะมีกำลังใจการทำงานขึ้นมีกำลังใจอย่างหลายๆอย่างมากขึ้นครับสำหรับชีวิตคู่ที่อยู่ด้วยกันนะครับแต่ถามว่าเลิกลานะ ถ้าแต่งงานแล้วคงจะเลิกลานะยากกว่านะครับ เป็นมนุษย์ที่กำลังคบกันอยู่เพราะว่ามีภาระคือตัวเล็กเนาะมีครอบครัวมีสมบัติมีธุรกิจอยู่ด้วยกันอยู่อันนี้คืออาจจะไปถึงการเลิกลาแต่รู้สึกว่า กำลังรออีกฝ่ายหนึ่งเปลี่ยนแปลงครับรู้สึกว่าถ้าคือราศีเมถุนเนาะกำลังรออีกฝ่ายหนึ่งเปลี่ยนแปลงถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเปลี่ยนแปลงมาปุ๊บอาจจะมีความสุขดีในชีวิตความรักก็ได้อาจจะมีเติมเต็มสีนะเข้ามาสร้างความสดใสกับความรักเราก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะ แล้วก็เรื่องการงานครับว้าวโอ้โหการงานนี่มาแรงเลยทีเดียว เอากันตรงๆครับการงานระวังครับนะทำงานไข่ถามว่างานค่อนข้างที่จะมั่นคงครับช่วงนี้ราศีเมถุนค่อนข้างที่จะบวกครับแต่อย่าลืมว่าช่วงนี้คุณมี ราศีคุณมีลางสังหรณ์คุณมี เพราะว่าหน้าตาดีมีเสน่ห์ครับเป็นอย่างที่ทำงานคุณจะหมายปองคุณชอบคุณเป็นพิเศษ มีลางมาคือพูดง่ายว่าที่ทำงานของคุณอาจจะมีคนมาชอบคุณนะครับโดยที่เขาเข้าใจว่าคุณอาจจะมีแฟนแล้วหรือว่า เขามีแฟนแล้วและเขาแอบมาชอบคุณครับความฮักเกิดขึ้นแน่นอนในที่ทำงานครับแต่รักแบบไหนนะครับแนะนำอย่าชู้สาวครับถ้าชู้สาวเรียบร้อยทุกรายครับอย่านะครับแต่ สร้างไว้เป็นที่รักใคร่กันดีกว่าอันนี้คือทางออกที่ดีนะครับวางตัวให้ดีครับ ไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วอย่าเอาหมดเลยได้เปรียบถ้ามามีมนุษย์เมียมนุษย์อะไรอย่างก็จัดกันไปเอ้ยไม่ใช่นะครับนี่คือโปรดระวังไว้ก็แล้วกันเกี่ยวกับเรื่องการงานครับมีคนชอบเราในที่ทำงานมีคนที่ เขาอย่าง เป็นเราเป็นไอดอลเขาเราเป็นอย่างอยู่ในที่ทำงานอยู่ อาจจะเข้ามาลักษณะมากกว่าเพื่อนก็ได้ระวังไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็คืออาจจะลามไปถึงชีวิตความฮักตัวนะระวังตัวแต่เรื่องการงานค่อนข้างที่จะบวกครับผมนะ เยี่ยมกำลังใจมาเต็มครับการงานบวกครับนะเมื่อการงานบวกปั๊บเราก็มาดูที่การเงินครับนะ ดูที่การเงินครับ โอ้พระเจ้าการเงินค่อนข้างจะคล่องตัวเลยทีเดียวเป็นอัศวินที่ออกไปรบครับ ยอมเผชิญปัญหานะครับยอมเผชิญปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการใช้เงินช่วงนี้คุณจะ เอาตรงๆว่าถ้ามีหนี้มีสินอย่างคุณมีกำลังในการจ่ายแล้วแหละครับคุณจะใช้หนี้ให้หมดเลย เป็นเดือนที่คุณพยายามที่จะใช้หนี้ใช้สินบ่ชอบอย่างนี้มันติดค้างนะครับสำหรับราศีนี้นะ ชอบใช้เงินประเภทแบบคุณใช้หนักเลยนะเดือนนี้คุณแก้โจทย์แก้ปัญหาหนี้วางแผนธุรกิจได้ครับ มีโอกาสงอกเงยกับการเงินการธนาคารนะ ถ้าใครมีเทคนิคยังไงก็เกี่ยวกับธนาคารช่วยคุณได้หรือว่าคุณมีความสามารถเก่งในการ หมุนเวียนการใช้เงินที่ดีในเดือนนี้ครับโอกาสคุณเข้ามาแล้วคุณพยายามหมุนเวียนเงินให้ดีนะครับ บ่แปลกเลยว่าการงานคุณเก่งคล่องตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องการงาน ผมอู้นะอู้ผิดไปนะขอโทษนะการงานคุณโอเคแล้วการเงินคุณกำลังฝืด หายฝืดเคืองไปแล้วคุณจะบริหารเงินยังไงครับช่วงนี้ธนาคารช่วยคุณได้ครับลุยเลยครับนะประมาณนี้นะครับโอ้โหพระเจ้า การงานการเงินดีครับต่อไปเรามาดูเรื่องโชคลาภครับผมโชคลาภมันจะเป็นอย่างไรนะครับโอ้ โชคลาภครับเอากันตรงๆครับช่วงนี้โชคลาภถ้าเป็นเรื่องตัวเลขก็ยังเบาๆบางๆไปยังไม่ชัดเจนแต่ถ้าโชคลาภหรือว่าโอกาสครับทิ้งไพ่แบบนี้ไปเลยนะฮะ อยู่ที่ความรักของครอบครัวครับ ถ้าเมื่อใดคุณสถาบันครอบครัวคุณแน่นแปลงแน่นปึกนะครับคุณไม่ต้องกลัวเลยครับโชคลาภจะเข้ามาหาคุณนะครับ หรือไม่ก็ถ้าใครกำลังคบกันอยู่ใหม่ๆวางแผนแต่งงานเดือนนี้อาจจะมีโชคลาภเกี่ยวกับลูกครับมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้ครับบอกว่ากันแต่ถ้าใคร คบกันมานานแล้วไม่ท้องสักทีครับรอบปีนี้อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับคุณนะครับเดือนนี้อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับคุณกันได้อาจจะมีสมาชิกใหม่ หรือรวมไปถึงใครมีลูกแล้วนะครับลูกของท่านนะครับอาจจะทำนำโชคลาภเข้ามาหานำสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตเข้ามาเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้ทุกคนได้มีกำลังอกกำลังใจในการดำเนินชีวิตโลกโชคลาภมาจากเด็กๆหรือว่าคนในครอบครัวของคุณนะครับโอเค และนี่ก็คือการพยากรณ์นะครับของ channel ของลับตาครับสำหรับราศีนี้นะ อย่างที่ผมบอกไว้ครับก็คือนี่ครับคุณ นะเรื่องความฮักเจ็บปวดอยู่แต่นะครับระวังไว้ดีๆครับนะจะมีเสน่ห์ในที่ทำงานครับระวังไว้ตัวกันแล้วกันนะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงการใช้การเงินนะก็ตีติงกันไว้ตัวกันแล้วกันนะครับใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนะครับ รวยยังไงถ้าใช้เงินบ่เป็นก็จนนะฮะนะครับโอเควันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับแล้วผมบอกทุกคลิปเลยว่านี่คือการพยากรณ์ นะครับมันเกิดอะไรขึ้นก็ป้องกันไปนะครับถ้ามันบาดใจก็แล้วคลาดกันไปก็โชคดีกันไปนะครับตามนี้ก็แล้วกันแล้ววันนี้ผม ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมสร้างกำลังใจด้วยกันแชร์คลิปนี้ให้ คนใกล้ตัวชมหรือว่าเพื่อนๆเราด้วยนะครับนี่คือสร้างกำลังใจให้กับผู้สร้างตัวกันแล้วกันวันนี้ผมขอตัวก่อนครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม